สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับแอด adisornfamily นะครับ แอดนุกกี้นะครับ วันนี้เรามาบุกที่บ้านกวนบุญนะครับ วันนี้สองแอดมาทำอะไรนะฮะพี่สายบุญสวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่ เอาเอาขนมมาส่งครับ
มาได้ไง แก้แก้อยู่ไหนแก้
ใคร ใครไม่มาไม่ได้กินนะครับ
อ๋อรู้แล้วว่าทำไมส่งส่งขนมมาให้
<laughs>
เพราะว่า เอฟ ซี ส่งมาให้
ชื่ออะไรคะจำได้ไหม
สวัสดีก่อนเร็ว
จำไม่ได้
อ๋อ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อป้าวันสกร
อ่า แม่ใหญ่ใจดีของเรานั่นเองนะ นะ วันนี้แอดนุกกี้มาส่ง
หืม ส่งขนม
ส่งขนมให้กับเด็กๆนะครับ
ใช่ กลัวมันกลัวไม่ได้มาวันสองวันไงพี่
มาส่ง มาหาเหาให้ไหม
อืม
มาหาเหาให้ใช่ไหม
มาหาเห่าให้ เพิ่งไปฉีดวัคซีนมา เข็มสามเพิ่งเสร็จจากโรงพยาบาล
อืม
ก็เลยเลยมาเลย ใช่
ฉีดมาก็เลยแบบกลัวแบบวันสองวันไม่ได้มาไง
อื
กลัวลุก
มา
ม
กลัวเพิ่นกลัวลุกไม่ขึ้นเพิ่นเลยมาให้มาเลยพามา
ก่อนเลย
เพราะเดี๋ยวก็ไป
ทำอะไรอยู่
อ่า เดี๋ยวไม่กี่วันก็ไปศาลนะครับ เดี๋ยวไปให้กำลังใจลุง
อืม
ก็เลยพาแอนนุกี้มาเลย
ในห้อง
แก้วลงมาเจ้าแก้ว
เออใครไม่ลงมาไม่ได้กินขนมเด้อ
เขินอายหรือเปล่า
ใครไม่ลงมาไม่ได้กินขนมนะ
เขินอายอยู่
เหรอ
น่าจะใส่กางเกงอยู่
วันนี้มีออเดอร์สองกล่องนะฮะ ออเดอร์พี่สายบุญนะครับ
ยังไม่ได้ไปสวนเลย
มีเอฟ
เออเย็นจัง
ซี มี เอฟ ซี ถามผมมานะครับ อยากได้ไม้แย่ๆให้ติดต่อพี่สายบุญเลยนะครับ
ใส่ชุดกระโปรงอยู่เลย
เห็นไหมนึกว่าแล้วมันแปลงโฉมอยู่
อ่า ใครอยากได้ไม้แย่ๆติดต่อพี่สายบุญเลยนะฮะ พี่สายบุญเป็นสะพานบุญครับ ให้กับวัดนะ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้วัดนะฮะ อ่า แอดนี่ไม่รับนะฮะ ใครอยากติดต่อแอดมาให้ติดต่อพี่สายบุญเท่านั้นนะครับ
โอเค
อ่า เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นมาบ่อยนะฮะ
เอ๊ะ
อ่า แปลงโฉมเหรอ
ไปโชว์
อ๋อ
มาหาเหาเร็วมาหาเหาเร็ว
มาหาเหา
เออ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนาะนี่ โอ้โห ลูกสาวใครเนี่ย ลูกสาวใครเนี่ย โอ้โห
ค่ะไหนคะเบิ่งได้
โอ้โห ใครใครใครตัดผมให้ตอนนี้เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้ว
เนี่ย
ไม่ถ่ายยัง
เออสวัสดีค่ะเดี๋ยวสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนยัง
อันนี้อะไรอยากกินอันนี้
นี่
นี่อะไรกันอ่ะ
อ่ะนั่งนั่งอ่ะนั่งนั่ง
นั่งก่อน
แก้วนั่งตรงนี้ขึ้นมาค่ะพี่เอ๋
<laughs>
นี่คืออะไรเนี่ยน่ะ
อันนี้คือเจลลี่
อืม
เจลลี่หนูไม่เคยกิน
เรามาเปิดบุขนมกันดีกว่านะคะ
เอาเปิดอันเล็กๆก่อน
โห
อะไรก่อนใช่ไหม
ค่ะ
หลับ
ดูชุดดูชุดนางฟ้า
เอาใหม่ก่อนหลับตาก่อนหลับตาปิดตา ทัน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 อ่ะดู
ให้จับก่อนอย่าเพิ่งมืนเอามือเอามือมา
แบมือให้
แบมือมา
ให้สัมผัสก่อน
เออให้สัมผัสมันคืออะไรอ่ะ
ให้ทายว่าคืออะไร
ให้ทายคืออะไร
ไม่รู้
รู้ไหม อืมแล้วฟิวกี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้นะ
<laughs> เออ
อ่ะ
ยังไงดูว่าขนม
เอาเปิดตา
อ่า
คืออะไรลูก
โอ
คืออะไร
้
ลองแกะที่คืออะไร
โอ้มาจากเซเว่นอีเลฟเว่น
โอ้โห
อ่ะเปิดนี้พี่นุ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร
เออ
เห็นมันแบบว่ามันเป็นของเล่นมาใหม่ก็เลย
เหรอ
เอามาให้เขาดูหนูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเอาจริงๆคนซื้อก็ไม่รู้เลยค่ะหยิบ
อื ม
คืออะไรลูก
อย่างเดียว เปิดนี้มันคืออะไร
หึ มันคืออะไรกินเป็นแล้วเปล่าลูก
หนูเห็นแน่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 
ดมดมดมก่อน ดมมึงก่อนเด้อ
โอ้
เฮ้ย
ดมมึงก่อนเด้อ คืออะไรอ่ะ
เล่น
เส้นอะไร
มันคือ hairpiece ปะเอามาต่อผมนะ
ฮะ
ใช่นั่นแหละ
เอ้า
เหรอ
แล้วจะต่อยังไงอ่ะผมไม่มีมีแต่เหา
อืม <laughs>
ผมจะเปลี่ยนชุด
เออ
มันมี
มา
แก้แก้แกะนี่สี
ตรง ปิด
แน
อะไร
ตรงนี้อยู่
่
สีแดง
สีส้ม
สีส้มสีส้มค่ะ
สีส้มส้ม
โอ้โห
อันนี้ฟ้า ของหนูได้ฟ้า
สีฟ้ากับสีส้มนะครับ
อ๋อเดี๋ยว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 
อ๋อมันมีอะไรข้างในอีกด้วย
มีอะไรมาดูดิ
โอ้ หัวใจ
โอ้เพิ่งเห็น โอ้มันคือหัวใจ
<laughs> มันคือหัวใจ อ่ะอ๋อขนมเหรอ
มันเป็นขนม
อ๋อมันคือขนมนะฮะดูน้องสนใจมากเลย
ก็ กระเด็น
เป็น รสอะไรอ่ะ
อร่อย
รสอะไรอร่อย
สตรอเบอรี่ปะสตรอเบอรี่ไหม
อืมสตรอเบอรี่เหรอ
น่าจะใช่
มันเป็นกล่องสีชมพูนะ อืม โอ้ใช่เหรอนุก มันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ไอเอาไว้ด้านในแบบนี้
อ๋อ โอ้มันมันเป็น
แต่ว่าเอาไว้แบบนี้ก็ได้
มันเป็นผมสีเว้ยให้พี่นุกยืมไปใส่หน่อยเร็ว <laughs>
แกได้สีส้มเหรอ
อ๋อ
โอ
ที่ที่ที่เขาใส่แบบว่าเออทำไมแบบว่ามีกระจุกแบบสีนั้นในนี้อ๋อเขาใส่อันนี้
้ ย เออ เออ แล้วทุกกี้ไปรู้มาได้ไงเนี่ย
เออ
หรือว่าหยิบมาเฉยๆอ้าว
พี่ ก็หยิบมาเฉยๆพี่ลูก
อ๋อนุกก็ไม่รู้นะหยิบมาแล้ว
ลอง
มันเป็นอันนี้พอดีนะครับ อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
มันมีตรงนี้อยู่เนี่ย หนูพี่นี่พี่นุกกี้หนู
เขาต้องใส่ข้างในเปล่า
หนูก็งงอยู่
ใช่ใส่ด้านใน
ใส่ด้านในให้ผมข้างนอกปก
แต่ว่าเราใส่ด้านนอกก่อน
ก็
อ๋อ
งงอยู่ว่าอันนี้ผม
อ่ะเดี๋ยวลองใส่ให้พี่โฮมดู เออลองใส่เอาเอาขึ้นไปก่อนจุกนึง แล้วก็หนีบลงไป แบบนี้เหรอ มันจะเป็นหวีเหรอ อ๋อเออนี่นี่ เออคือ
เดี๋ยววันหน้าเอาเอามาอีกข้างนึงเนาะ
โอ้มันจะเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะ
เล่นใส่กับสงกรานต์
อ๋อ เขาเอาไว้ใช้ตอนสงกรานต์เนาะ
ดูคนที่นี่แล้วคนนี้
อืม
ชอบไหม
กินขนมแล้วไงเมื่อกี้
มาต่อไปที่จอมานี่คนละอัน
อืม
เจลลี่
มันคืออะไรอ่ะ
เย็นเลย
เยลลี่เหรอ
เย็นมาก
โอ้โห
ถึงว่าอยู่มันชื่อเยลลี่มันก็เย็น
เย็นมาก
อันนี้พี่โอมอยากกินอันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่มันเนี่ย
ก็น่าจะทานได้แหละ
อืม
เปิด
นี่พี่นิว
ดูพี่ไปเหมาอะไรมาจากเซเว่นนะครับ
อันนี้พี่นิว เที่ยวที่แบของใครนะ
หนู
โอ้
แล้วก็พี่นิวแล้วก็แก้ว
ใครกินเจลลี่แบร์นะ พี่โฮมเหรอ
มันเป็นรสส้ม
อืม อื
ไม่ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้ก็คือแบบซื้อขนมมาให้เด็กๆนะคะเพราะว่า
ม อืม
พี่เล็กพี่วันสกรนะคะเพื่อนเข้ามาดูไลฟ์สดที่สายบุญตลอดเพื่อนก็เลยวานให้นุก
ครับ
อ่ะ
ซื้อขนมมาให้น้องๆหน่อย
อ๋อ
เอ่อแต่ว่า
โอ้
เราก็เพิ่งมีเวลา
ครับ
แล้วประจบกับวันนี้นุกฉีด
เอ๊ะ
นุกฉีดวัคซีนด้วย
อันนี้ซื้อมาจากไหนอ่ะ
เกรงว่าอีกสองวันจะมาไม่ได้ก็เลยแบบมาก่อนเพราะว่ามันยังแบบยังไม่มีอาการแบบสบายหรือไม่สบายตอนนี้ยังชิวๆอยู่
พี่นุกกี้หนูกินแล้วนะ
อือฮึกินเลย
กินเลย
เดี๋ยวก่อนกินยกขึ้นโชว์กล้องหน่อยเร็ว น้องแก้วยกขึ้นโชว์หน่อยเร็วหันหน้ามา โชว์ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหม่ำ อ่ะมองกล้อง ยิ้มยิ้มมองกล้องห้าสี่สามสองหนึ่งน้องแก้วน้องแก้วสาห้าสี่มองกล้องก่อน แก้ว <laughs> หนึ่งสองสาม โอ้โหสนใจกิน
พี่โชว์เลย
<laughs> โอเคเอาโชว์เลย
อันนี้ปีโป้ปีโป้มินิอันนึงเป็นโยเกิร์ต
กินเลยค่ะ อันนี้น่าจะอร่อยนะแต่ก่อนเห็นแก้ว
มันจะหนึบๆด้วยเนาะ
กินเราเราซื้อมาใช่ไหม
อ่าแอลชอบแล้วก็อันนี้ก็เป็น
อืม
มินิพุดดิ้ง
นี่อร่อยไหม
หวาน
มันเป็นรสอะไรคะ รสอะไร
มันจะสตรอเบอรี่
พี่โฮมีลูกบอลด้วยนะ
เหมือนพี่ได้สอนว่ามันเหมือนรสส้ม
รสส้มค่ะรสส้ม
มัน
เนาะ
โอเครสส้ม
รสส้มนะ
อ่า
คนนี้
มันมีวุ้นอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
คนนี้ไม่พูดไม่ตีงเลยนะฮะเงียบโอ้โหไหนไหน
อืม
เนี่ยเมื่อกี้นะครับนางแบบ
อร่อย
นางตักกินหลายคำแล้วนะ อร่อยนะฮะ
เฮ้ยอันนี้มาจากไหนเนี่ย
อ่ะหลับตาอันสุดท้ายหลับตา
โห
พร้อมยัง อ่ะเอาวางลงก่อนหลับตาคือคือหนูอยากได้
อ่ะ หลับตา เอามือมา
แค่วางลงก่อนแป๊บนึง
<laughs> เอามือมาทั้งสองคน
ไม่มีค่ะ
โอ้โห อ่ะพี่โฮมพร้อมแล้ว ให้พี่โฮมก่อน ให้พี่โฮมจับดูสิ
เอาหรือยัง
เอาหรือยัง พี่โฮมนะพร้อมแล้วเหลือเหลือน้องแก้ว
แก้วข้าง
<laughs> แก้ววางก่อน <laughs> วางก่อน วางก่อน
วางก่อนเร็วแป๊บนึง
อืม อันอย่างสุดท้ายหลับตา
ลืมตา ทำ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 
เอามือมา แบมือให้พี่นุกกี้ ชึบ
เดี๋ยวพึ่งนะให้สัมผัสก่อน
ให้สัมผัสก่อน ให้รูปๆคำๆได้อย่าเพิ่งมืนตา
ข้างข้างนึง
เออเอาอีกข้างนึงอ่ะเออ
อีกข้าง
สองข้าง
คิดว่าเป็นอะไร
คืออะไร
อ่ะลืมตา
ตา
โอ้
หนูชอบกินอันนี้
โอ้โห
โอ้ไม่หนูว่า
อ๋อเหรอ อยากได้อันนี้
อยากเพิ่ม
อ๋อกางร่ม อาบ้าเออ อัมเบร่านั่นเองนะครับ
บอก
คือร่มนะฮะ
ชอบกินอะไร
ร่มแห่งความอร่อย
อันนี้หนูไม่เคยกิน
จริงเหรอ
นี่ก็ไม่เคยกิน
อ๋อเนาะ
เราเพิ่งเอาออกมาจากไอ้ที่มันแบบแช่เย็นไง
อ้าวเหรอ เป็นตัวใหม่เหรอ ไม่มี รอบก่อนเราไม่เห็นนะ
เป็นเหมือนแบบอารมณ์โยเกิร์ตหน่อย
อ๋อ เป็นแบบใหม่
เย็นๆเลยเขาก็น่าจะชอบ
อืม อร่อย มันแซ่บมากไหม <laughs>
ไม่ตักไม่ได้ที่อยู่กับปลา
อ๋อ
นี่นะอันนี้นะหนูต้องเอาไปเข้าตู้เย็นไว้นะจะได้อร่อยเห็นไหม
อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวขอบคุณขอบคุณ
อ่ะขอบคุณแม่ใหญ่หน่อยเร็ว
ขอบคุณ ได้หน่อยถ้าวันสักก้อนหน่อยลูก อ่ะพร้อมกันเร็วค่ะ
อ่าพบกันเลยคุณ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ใหญ่วันสกอนนะคะ
ขอบคุณ ครับ ขอบคุณพี่เล็กวันสกรด้วยนะครับ
แล้วเมื่อไหร่เอามันไม่จะออก
เด็กๆได้รับประทานขนมเรียบร้อยนะครับ
เอาไว้อย่างนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ อดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่ครับผม
คือ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ
เราแล้วข้างหลัง
อ่า วันนี้ก็ หลังจากเสร็จภารกิจที่พาทุกกี้ไปฉีดวัคซีนนะ ก็ขึ้นมานี่เลยนะครับ
สี่
เดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆกินขนมกันครับ